สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดพุทไธศวรรย์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ดิฉันจะมาเล่าถึงการฝึกทักษะอาชีพ ระดับประถมศึกษาของโรงเรียนเราค่ะ โรงเรียนวัดพุทไธศวรรย์ได้สอนวิชาการทำขนม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการงานอาชีพ และลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะพื้นฐาน การทำขนมต่างๆ ไว้เป็นความรู้และทักษะที่จะศึกษาให้ชำนาญในระดับสูงขึ้นสำหรับนำไปประยุกต์ใช้ให้เป็นอาชีพเสริม หรืออาชีพหลักในอนาคตได้สำหรับวันนี้เราจะมาทำคุกกี้สร้างพลังกันค่ะ ส่วนผสมที่เราจะทำคุกกี้ในวันนี้มี แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสี่สิบ กรัม เนยจืด สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา เนยขาวใช้สำหรับทาถาดขนม และอินทผลัมแห้ง ห้าสิบ กรัม
ที่เราเพิ่มอินทผลัมลงไปในเนื้อคุกกี้ของเรา เพราะ
มองหน่อยมอง
ชาวมุสลิม ชอบรับประทานอินทผลัมในการแก้ปวด และเพิ่มพลังงานต่อร่างกายของเรา
ตอนนี้นะคะเรามาร่อนแป้งและผงฟูกันค่ะหลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปตีเนยน้ำตาลและเกลือและใส่กลิ่นวานิลาค่ะ ตีพอขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ ระหว่างรอการตีแป้งนะคะ เราไปวอร์มเตาอบรอกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาวอร์มเตารอกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเนยเราก็ใช้ได้แล้วก็ใส่แป้งลงไปสักสามครั้งเลยค่ะ ตีแบบเบาๆนะคะ ตอนนี้นะคะเนื้อของเราก็ใช้ได้แล้วเราก็จะใส่เนื้ออินทผลัมเข้าไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ
แล้วใส่ตรง
ต่อไปนะคะเรามาทำคุกกี้กันเลยค่ะ เริ่มจากการทาถาดขนมนะคะ เอาเนยขาวทาเลยค่ะ จากนั้นนะคะแล้วก็จะใช้ช้อนตักเป็นคุกกี้เป็นแผ่นๆเลยค่ะ
น้องใกล้ป้าหนูไปถือก็ได้ไม่ได้ยินเสียงใกล้ป้า จากนี้นะคะก็เป็นคุกกี้ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะนำไปอบกันค่ะ
ตอนนี้นะคะขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ สามารถนำขนมที่พวกเราทำออกจากเตาอบได้เลยค่ะ ครูไปไม่ได้
ไปเข้ามาเออ ทำไมเออยิงด้วย
ระวังระวัง เห็นพวกเรา ระวัง ระวังระวัง
หลังจากที่นำคุกกี้ออกจากเตาอบแล้ว เราจะนำมาพักให้เย็นเพื่อเอ่อบรรจุใส่กล่องค่ะ
บรรจุใส่กล่อง เราจะนำคุกกี้บรรจุใส่ในกล่องสี่ชิ้นนะคะ จากนั้นเราต้องปิดฝานะคะ และติดสติกเกอร์พุทธไทยเบเกอรี่ค่ะ ขายในราคาสิบบาทค่ะ ตอนนี้เราจะมาชิมคุกกี้ที่เราตั้งใจทำกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง หอม กรอบ อร่อย ได้พลัง คุกกี้สร้างพลังของเรา